ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 30 30 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 31 31 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 531 531 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนได้จ้า ฝากไว้ด้วยจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า